ที่ว่ากันต่อเมื่อวานนี้นึกว่าเป็นข่าวดีมากๆแร่ลิเธียม
โอ้ค่ะ
ว่าเราเป็นประเทศที่สำรวจพบแร่ลิเธียมซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตแบตเตอรี่ อี วี โดยเฉพาะสำหรับรถยนต์ อี วี ถึงขนาดที่จะเป็นศูนย์กลางอันเลย
เป็นหับการผลิตรถผลิตแบตรถ อี วี ได้เลยเพราะว่ามีมากอันดับสามของโลก
แต่ปรากฏว่าท่านผู้ชมเรื่องมันโอละพ่อผมใช้คำว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน
ค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้จุดเริ่มต้นอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์วิทยาศาสตร์ของจุฬาท่านออกมาตั้งข้อสังเกตก่อนว่าแหล่งแร่ลิเธียมที่บอกว่าอันดับสามของโลกเราเนี่ยพบลิเธียมจริงแต่ไม่น่าจะมากเป็นอันดับสามของโลกแล้วก็ไล่เรียงรายละเอียดวิเคราะห์บอกในทำนองว่าตัวเลขที่พบออกมาน่าจะเป็นกรณีการพบหินหรือทรัพยากร
หินเพชร ใช่ค่ะ สิบสี่จุดแปด ล้านตันที่เป็นข่าวว่าเยอะอันดับสามของโลกเนี่ยน่าจะหมายถึงปริมาณของหินแร่ที่ชื่อว่าหิน
แต่ไม่ใช่ตัวแร่
เออหินเพกมาไทต์ซึ่งไอตัวหินเนี้ยมีธาตุลิเธียมปะปนอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคำนวณคร่าวๆแล้วธาตุลิเธียมก็น่าจะอยู่แค่ประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น ตันแค่นั้นเองครับ
อืมขณะเดียวกันถ้าพูดถึงกรณีที่มีแหล่งทรัพยากรอันนี้ก็หมายถึงหินนี่แหละ
ค่ะ
ลิเธียมทั่วโลกอเมริกาใต้เนี่ยเป็นทวีปที่มีปริมาณทรัพยากรมากที่สุดเรียงลำดับก็คือโบลิเวียอาร์เจนตินาชิลีออสเตรเลียจีนเยอรมันคองโกแคนาดาเม็กซิโกเช็กเซอร์เบียอย่างนี้เป็นต้นอาจารย์เจษฎาบอกถ้าดูลำดับประเทศที่ขุดเหมืองถลุงลิเธียมขึ้นมาได้จริงๆประเทศที่เป็นประเทศที่มีแหล่งแร่ลิเธียมมากที่สุดแต่เอาไม่ใช่ไม่มากที่สุดแต่ขุดขึ้นมาใช้ได้มากที่สุดกลับเป็นออสเตรเลียใช้ได้ซ้ำไป
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลซึ่งก็มีการวิเคราะห์คำนวณกันแต่สุดท้ายท่านผู้ชมในที่สุดกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เมื่อวานนี้ก็ได้เผยแพร่ข่าวชี้แจงว่าการเอาข้อมูลปริมาณทางทรัพยากรทางธรณีของทรัพยากรแร่ลิเธียมไปเปรียบเทียบกับปริมาณทรัพยากรโลหะลิเธียมของต่างประเทศอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน
ค่ะ
ว่าไทยมีปริมาณแร่ลิเธียมมากเป็นระดับต้นๆของโลกอันนี้เป็นคำสุภาพคำชัดๆก็คือไม่ใช่เพราะไอ้ที่พบเนี่ย สิบสี่จุดแปด ล้านตันมันคือหิน
คือหิน
มันจะต้องเอามาผ่านกระบวนการถลุงก่อนก่อนจะเป็นลิเธียมเพราะฉะนั้นประการที่หนึ่งไม่ใช่อันดับสามของโลกประการที่สองก็ยังพูดกันถึงปริมาณและลักษณะของลิเธียมที่พบความสมบูรณ์ของลิเธียมหรือเกรดของลิเธียมที่พบในประเทศไทยในขณะนี้ที่พังงา
ค่ะ
เกรดลิเธียมออกไซด์เฉลี่ย ศูนย์จุดสี่ห้า ความสมบูรณ์ระดับกลาง
อืม
คือไม่สูงมาก แต่ก็ยังสมบูรณ์กว่าแหล่งลิเธียมหลายแห่งทั่วโลกเพราะฉะนั้นมองในแง่หนึ่ง ก็สามารถที่จะพัฒนารวมถึงการ สำรวจค้นหาต่อไปท่านผู้ชม ขณะที่คุณมนตรีอุดมพงษ์จากข่าวสามมิติ ได้คุยกับอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ถึงประเด็นนี้ โดยท่านก็ย้ำนะครับว่า สิบสี่จุดแปด แสน สิบสี่จุดแปด ล้านตันเนี่ยพบจริง แต่มันเป็นแร่ดิบ
เออใช่ค่ะ
ที่ยังไม่ผ่านขั้นตอนการถลุงหรือแต่งแร่เพราะฉะนั้น จึงไม่ใช่จำนวนมากเป็นอันดับสาม ของโลกอย่างที่ถูกเปรียบเทียบในขณะนี้
เนี่ยก็คือแหล่งเรืองเกียรติเนี่ยครับก็พบว่ามีปริมาณ mineral resource หรือว่าปริมาณสำรองทางธรณีของแร่ แต่เน้นย้ำว่าเป็นแร่ดิบนะครับ สิบสี่จุดแปด ล้านตัน อันนี้ก็เป็นเป็นข้อเท็จจริง คือผมผมอยากจะเรียนว่าปริมาณที่เราพบเนี่ยเป็นปริมาณ ทางธรณีที่จะสำรวจพบนะครับ แต่ไม่อยากให้โอ้โห ดีใจว่าเป็นอันดับสองอันดับสามผมเข้าใจว่าอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเป็น mineral resource เป็น lithium resource ต่างๆนะเป็นแร่ดิบเรียกว่าแร่ดิบนะครับ mineral resource lithium สิบสี่จุดแปด ล้านตันเนี่ยนะครับก็จะต้องผ่านกระบวนการแต่ง ก็ต้องผ่านกระบวนการคัดแยกทำให้เล็กลงออกมาเนี่ยถ้าจาก สิบสี่จุดแปด ล้านตัน มาคำนวณแล้วเนี่ยก็จะได้ตัวตัวลิเธียมคาร์บอเนต equivalent นะครับก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ตัน ซึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่น ตันเนี่ย ถ้านำมาผลิตเป็นแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวเนี่ยก็จะได้ประมาณ สี่ ล้านลูก แต่อันนี้คือข้อมูลทางทฤษฎีนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยปริมาณแร่เนี่ยมันก็อาจจะมีการกระจุกตัวอยู่บางที่ บางที่ก็อยู่กระจาย เพราะฉะนั้นที่กระจุกตัวอยู่สามารถนำขึ้นมาได้ อาจจะไม่ถึง สิบสี่จุดแปด ล้าน อาจจะสักครึ่งหนึ่งเกรดแร่ของเราเนี่ยก็ไม่ได้เกรดแร่ที่สูงมากก็ประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้านำขึ้นมาปั๊บมันอาจจะมีหายหกตกหล่นไประหว่างทาง เพราะนั้นแทนที่จะเป็น สี่ ล้านเนี่ยผมก็ประมาณการ อย่าง conservative ก็คาดว่าประมาณสักน่าจะได้สักหนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่ก็ประมาณ หนึ่ง ล้านลูก ก็เลยให้ข่าวไปว่าประมาณ หนึ่ง ล้านคันนะครับ ผลิตได้ประมาณ หนึ่ง ล้านคันครับ
อ่ะคือประเด็นที่จะเอามาใช้สำหรับรถยนต์ อี วี หนึ่งล้านคัน มันเป็นตัวเลขที่เป็นไปได้
ค่ะ
ในมุมอย่างที่บาอธิบายขยายความไปเนี่ยครับท่านผู้ชมฮะแต่ถึงขนาดมากเป็นระดับสามของโลกเนี่ยยังไม่ใช่ เอา มองในแง่ดี ก็ยังต้องสำรวจกันต่อเพราะนี่สำรวจเฉพาะที่พังงาสองจุดที่พบ แหล่งแร่เรืองเกียรติที่อำเภอตะกั่วทุ่งพังงาอันนี้เนี่ย สิบสี่จุดแปด ล้านตัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นทรัพยากรแรกก็หมายถึงหิน
ก็แร่ดิบ
อ่าขณะเดียวกันยังมีอีกแหล่งหนึ่งคือบางอีตุ้ม
ใช่ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้จะสำรวจตรวจสอบกันต่อไป